เช้านี้นะคะเราก็มาที่วัดหวังต้าเซียน นะคะ มาไหว้พระกันนะคะ คนเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นวัดที่ดัง โอเค เราเข้าไปข้างในกัน นี่นะคะ วัดหวังต้าเซียน คนเยอะมาก แล้วก็ด้านหน้านะคะ ก็จะมีนักษัตร ปีนักษัตรนะคะ ปีต่างๆ ก็มาถ่ายรูปได้ คนเยอะนะคะ แล้วฝนเริ่มตกแล้วด้วย
และจุดแรกพอมาวัดหางตาเซียนนะครับ จะต้องมาจุดไฟข้างล่างก่อนนะครับ แล้วเราจะเอาขึ้นไปจุดข้างบนนะฮะ เขาจะมีที่จุดไฟแยกกันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราถึงวัดแชกงหมิวแล้วนะ
อันนี้เป็นการขอ โชคลาภแล้วก็
โชคลาภ
ดึงเขาเรียกอะไรนะนำความ สุขเข้ามานะครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้เป็นลูกของอานะคะ ที่เรามาอยู่ด้วย ไซมอน
แล้วเขาจะมีที่นี่ จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือเป็นกังหันนะครับ ก็คือปัดเป่าความชั่วร้ายออกจากตัว แล้วก็นำความโชคดีเข้ามาในตัวนะครับ มาดูเดี๋ยวเรามาดูของกัน
我咪好意思先
นี่ให้เขียนชื่อเหรอ
ให้เขียนชื่อครับ แล้วก็มาเขียนนี้ อันนี้ชุดละ100นะฮะ
呢啲係人哋俾嗰啲功德錢嚟嘅，
โอ้มีคำอธิษฐานเป็นภาษาไทยด้วยอ่ะ
นี่เหรอ
呢度拎開，呢度拎開。
แสดงว่าคนไทยมาเยอะนะ
คนไทยนะมาเยอะนะ นี่นะคะป๊าป๊าก็ไหว้แล้วนะคะ ด้านในนะคะ ก็เข้ามาไหว้พระขอพรกัน
แปลกๆจะมีแฮมมีแป้ง มีโทฟุนะครับ แล้วก็ใส่น้ำไซรัปนะครับ แล้วก็เหมือนมีแปะก๊วยอ่ะใช่ไหม แปะก๊วยนะฮะราดเข้าไป อืม เอาได้ กรอบๆข้างนอกนุ่มข้างในกรอบๆครับก็อร่อยดี คล้ายๆขนมหวานกับ ของหวานกับของคาวผสมกัน
อ๋อ นี่นะคะเราถึงแล้วนะคะ เจ้าแม่กวนอิม Repulse Bay นะ ที่เราเคยมาขอ
ถ้าใครจะมาใช่ขอลูกถ้าใครมาอธิษฐานขอลูกก็ได้นะครับ
โอยุไว้ เขาจะมีมุมที่เป็นพระสังกัจจายที่ขอลูกเหรอพี่ยุทธ
แวะแค่นี้ นะครับเป็นเด็กด
นี่นะคะที่เราเคยมาขีอโอยุไว้นะ
นะครับ เป็นเด็กดีของครอบครัวแล้วก็สังคมเป็นคนดีนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆ
วันนี้โอยุครบ5 ขวบแล้วเราก็มาไหว้แล้วนะคะ
ไปแล้ว
นี่นะคะที่ เขามาขอลูกกันนะคะ นี่ต้องมาลูบตรงนี้นะ ถ้าลูบซ้ายได้ผู้หญิงลูบบนขวาได้ผู้ชายนะคะ รอบๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนชายหาดนะ นี่นะคะ แล้วก็มีคนมาเดินเล่นนะคะ ฝรั่งเขาก็มาแบบ เล่นน้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีช็อปตรงนี้ด้วย
วันนี้น้องก็จะพามากินแถวเขาบอกว่าอาหารทะเลที่มีชื่อเสียงนะครับแถวนี้นะฮะ และตามทางก็มีอะไรขายเยอะแยะเลยดูซิวันนี้มีอะไรเนี่ยโอ้ เทมปุระนะเนี่ยกุ้งชุบแป้งทอด ส่วนใหญ่เป็นของทะเลนะฮะ น่าจะถูกแหละแถวเนี้ย มีหอย เหมาะสำหรับคนทำอาหารเนี่ย ใช่ ใช่ใช่ ว้าว มีกระเพาะปลาด้วย อันนี้กินเยอะมากนะฮะ เนี่ยพวกกระเพาะปลา ปลาหมึก ก็เดิน โอ้ โอ้ ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยนะฮะ จับมือสาวซะแล้ว
โอ้ยกุ้งมังกรใหญ่มาก
ใหญ่มากนะครับเทียบกับมือ
โอ้ยตายแล้วใหญ่มาก
เทียบกับมือใหญ่มาก
ปลาตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
ฝั่งตรงข้ามนะฮะ
นี่นะคะเรามาถึงร้านแล้วฝั่งตรงข้ามก็คือ
เซินเจิ้น
เซินเจิ้นนะเราเคยไปแล้วนะคะตอนนั้น
ประเทศจีนนะฮะ ก็จะมี
อ่ะรถอ่ะรถ
ตึก สูงเหมือนกันเนาะ
ฮัลโหล good morning
Good morning
คืนวันนี้วันที่อะไหรละวันที่4ที่ฮ่องกง
วันที่สี่ที่ฮ่องกงวันนี้มาหาอะไรข้าวเช้ากิน
นะคะ ใช่เดี๋ยววันนี้เราต้องทำงานด้วยนะคะ
มีซูชิ
นี่เดี๋ยวเรามา เอาซูชิไปกินกันดีกว่า
42ก็คล้ายๆบ้านเรานะ
โอเค
ชุดละประมาณ10 กว่าบาท
น่าทานน่าทาน โอเค โอ้มีเทมปุระด้วยนะตรงเนี้ยมีทาโกยากิด้วยเธอตรงเนี้ย สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
Good morning วันนี้จะไปเที่ยวกัน
ไปที่ตลาด
เที่ยวตลาดนะนี่เดี๋ยวเอาน้ำผลไม้คูให้โอยุ แต่เขาบอกว่าอันเนี้ย popular นะคะ
ที่ชิตุนะ
เนี่ย
ที่ชิตุนะ
ฮอกไกโดอ่ะ น่าลองมากเลย วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันนะ
เราจะไปเที่ยว
นี่นะคะเราขึ้นรถบัสมาอีกรอบนะคะวันนี้ รถเมล์นั่นแหละสายหนึ่งนะคะ
มี
มีธนาคารกรุงเทพด้วยนะคะ
34, 135, 136,
ด้วย
37, 2, 2, 91, 92,
รถไป
93,
นั่งรถ
94, 95, 96, 97, 98, 99,
หัวแล้วจะอ้วก
100, 100,
เท้าไป
so 103, 104, 105,
ผมไม่ใช่บอก
106,
ระหว่างทางนะคะก็นับเลขไปด้วยนะคะ
107,
ไม่ไม่ได้ดูซีคน
108, 109, 120. So.
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
วิกตอเรีย
นะคะตรงนี้เป็นริมหาดแล้วนะคะที่จะข้ามไปฝั่งนู้นใช่ป่ะที่เป็นเกาะฮ่องกงใช่ป่ะ
ไม่ ใช่ริมหาดเป็นท่าเรือ
เอาเป็นท่าเรือ
ที่จะข้ามไปเกาะฮ่องกงนะครับเป็นฝั่งนู้น
นะคะแล้วก็ระหว่างเดินเนี่ยก็จะมีแบบตึกตรงนี้นะคะบางคนเขาก็มาถ่ายรูปกันนะคะเก๋ๆ แดดดีนะคะ จะบอกว่าคนฮ่องกงเนี่ยเขาก็จะลักษณะคล้ายๆคนไทย มันมีความแบบเหมือนคนไทยอ่ะมันถ้าญี่ปุ่นก็จะแบบเขาก็จะดูเนียบๆดูไฮโซไฮโซแต่ที่นี่แบบว่า เออมันสไตล์คนไทยอ่ะ แล้วก็บ้านเมืองเขาก็แบบเจริญแล้วก็เขาเดินทางง่ายนะคะ ไปไหนมาไหนง่าย ของตรงนี้สวยมาก เราเดินเข้ามาด้านในห้างนะคะ สวยมากเลย ก็มีร้านแบรนด์เนมนะคะเต็มไปหมดเลย Yves Saint Gucci Balenciaga นะคะ Cartier ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Starbucks นะคะเรียกว่า Starbucks สาขา Avenue of Star นี่คือมองออกมาก็จะเป็น มุมนี้เลยนะคะ แต่ที่เขาจะแคบไปหน่อย และเน้นแบบ open นะคะ ตอนเย็น อันนี้คือลิฟต์นะคะแล้วเราก็หาที่กดไม่เจอนะคะ
แล้วก็ที่กด
ตอนแรก อายมากนี่นะคะ
จะมีคน
นี่คือที่กดลิฟต์ เรามาหาข้าวกินกันนะคะ food court เขาแบบว่าดีมาก
food court มีซีฟู้ดด้วย
ว้าว
เอานี้ไหม
ตอนนี้นะคะกำลังแลกเหรียญข้าม โอเคโอเค
เลือกประเภทนะครับ เด็กผู้ใหญ่แล้วก็กด confirm
โอเค โอเค แล้วก็จะมี coin ออกมา
มีโทเค็นออกมา
มีโทเค็นออกมา
ไปโอยุไป
โอเค เดี๋ยวเราไปข้ามกัน อายุรถไหนคะ M&M ใช่ไหม
และจากตะกี้นี้นะครับ ที่เราข้ามเรือมาฝั่งฮ่องกงนะครับแล้วก็มาขึ้นตรงเซ็นใต้
แล้วเราก็นั่งแท็กซี่
นั่งแท็กซี่ขึ้นมาบนเขานะครับ ตรงนี้ก็คือจุดวิกตอเรียพีคนะครับ ก็จะเป็นจุดชมวิวนะครับ บนเขาสูงสุด โอ้
อากาศเย็นด้วย
แล้วเดี๋ยวขากลับ
เพราะว่ามันอยู่ข้างบนใช่ปะ
เราจะนั่งรถแทรม ใช่ขากลับเราจะนั่งรถแทรมเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดสูงสุดนะครับ ก็จะมีพวกห้างมีร้านอาหารนะครับ ถ้ามองขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นชั้นดาดฟ้านะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบน
ได้ไหนได้ไหน
นี
อ๋อ่นี้นะคะ
คนดูในนี้นะครับ
คนเยอะมากเลยอ่ะ
เดี๋ยว คนเยอะอากาศเย็นอยู่นะฮะ
ใช่ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูวิวกันก่อนนะ
โอเค อร่อยไหม M&M ใช่ไหม ไอศครีมไป นี่นะคะด้านล่างนี้เรียกว่ารถแทรม เดี๋ยวเราจองถูกแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเราลงไปใช่ไหมอันนี้ไม่มีแบบไปกลับด้วยนะ
เราไปครั้งเดียว
สวยจังเลยค่ะ อะไรนะ วิวเลยนะ
วิวสอน สวยงามมาก ตอนนี้เราขึ้นรถแทรมแล้วนะครับกำลังจะลงไปข้างล่างนะครับ
เอ้ยดูหน้าอยู่ คือรถทำมันก็เหมือนเป็นรถรางนะคะ
ว้าวสวยอ่ะ
โอ้ เดี๋ยวเราไปดูวิวกัน
นี่เป็นประสบการณ์การนั่งรถแทรมนะฮะ รถแทรมก็จะอยู่เป็นรถรางนะครับเหมือนกับรถราง เป็นเลนตรงกลางนะครับ
ตอนนี้เราก็มาพักกินแมคโดนัลล์กันนะคะ ก็จะเป็นแบบกดสั่งเองแล้วก็ยืนรอรับนะคะ ตรงนี้จะเป็น Times Square นะคะ
จุดขึ้นลง MRT
เกาะนี้ก็จะมีความเจริญเนาะ
อืม
มีความแบบต่างกับเกาะนู้นน่ะ
มีความหรู อันนี้เหมือนกับเป็นแบบพวกออฟฟิศพวกห้าง
ฝั่งนู้นน่ะมันจะเหมือนแบบคนแบบเราๆอย่างเงี้ย แต่ฝั่งนี้ก็จะแบบว่า
ใช่
แบบคนเมืองอ่ะเออทำงานแบบ ตอนนี้เรากำลังนั่งรถนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปเกาะ Macao นะคะ ตอนนี้ขึ้นรถเมล์อยู่นะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะข้ามไปที่หมาเก๊าเมื่อกี้เรานั่งรถเมล์มานะ แล้วเราก็มาถึงตรงนี้เหมือนคล้ายๆสนามบินนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่มันเป็นด่านแล้วเราก็ต้อง ใช้พาสปอร์ตนะคะ ผ่านตม.เข้าไปฝั่งนู้น นะคะ จริงๆมันมีอีกวิธีหนึ่งคือนั่งเรือก็ได้นะคะ แต่ว่าเราเลือกใช้วิธีนั่งรถมา ตอนนี้เราผ่านตม.มาแล้วนะคะ เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ ไปหมาเก๊าแล้วก็นั่งรถไป นี่นะคะ แล้วเราก็ไปกดตั๋วออกมาจากตู้นะคะ เพื่อที่จะข้ามไปฝั่งโน้นนะ มันก็จะมีตู้ตรงนี้นะ ที่คนเขากดกันนะ แล้วก็จะได้ตั๋วออกมานะคะ ผู้ใหญ่ 65 เหรียญ เด็ก 33 เหรียญนะคะ เหรียญฮ่องกง
แล้วเราก็
แล้วก็ข้ามมาแล้ว
ข้ามมาแล้วนะครับไม่ประเทศใหญ่
นี่นะคะ เมื่อกี้ที่เราแลกตั๋วมานะคะ เราก็จะได้ขึ้นรถบัสนะคะ
ครับ
ข้ามไปที่หมาเก๊ากันนะคะ ป๊าป๊าตอนที่ป๊าป๊าเคยมามันเป็น
หน้าเรือ
เรืออ๋อ เราขึ้นรถบัสมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะข้ามไปหมาเก๊าแล้ว นี่บรรยากาศบนรถนะคะ เขาจะให้ทยอยขึ้นจนเต็มนะคะ เราจะไปขึ้นคันใหม่ แต่ทุกคนต้องใส่ belt ด้วยนะ ต้องคาด belt นะคะ อายุก็คาดเหมือนกัน เราจะไปไหน
จะไปมาเก๊า
ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน Starbucks นะคะ เรียกว่า Starbucks สาขา Avenue of Star นี่ คือมองออกมาก็จะเป็น ตรงนี้เลยนะคะ แต่ที่เขาจะแคบไปหน่อย แล้วเน้นแบบ open นะคะ ตอนเย็น ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น shop ที่เป็นแบบของที่ระลึกเนาะ
ของไทยในตึกในส่วนของพื้นที่
ปารีส
ปารีสนะครับมันจะมีปารีสแล้วก็มีลอนดอนนะ
นะคะ ใช่ ก็จะมีหอไอเฟล มีขนม
แต่น่าจะแพงกว่าเพราะว่า
น่ารักดีอ่ะ
อันนี้เหมือนตอนที่เราไปซื้อที่นู่นเลยอ่ะ
ใช่ แต่นี่มันดูพรีเมียมนะ
แต่ดูพรีเมียมแต่ของอันนั้นที่คนดำมาขายมันจะแบบ
นี่ดูพรีเมียม อันนั้นมันก็แบบ อันนี้ดูพรีเมียมมากเลยนะคะ
ปลอมๆหน่อย นี่เรามาถึงด้านหน้านะครับ จะเป็นหอไอเฟลจำลองนะครับ สวยงามมากๆจริง เมื่อกี้เราได้ทำการถ่ายรูปแล้ว เดี๋ยวเราไปฝั่งลอนดอนนะฮะ ว่าฝั่งนู้นจะมีอะไร ถ่ายรูปมั่งนะครับเดี๋ยวเราไปกันครับแล้วเราก็มาถึงในส่วนของลอนดอนนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นคาสิโน ที่ตกแต่งเหมือนลอนดอนนะฮะ จะมีจุดสำคัญคือหอนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ เห็นไหมสวยไหม ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้เข้าไปนะฮะ สวยงามมาก นี่ครับ แล้วเราก็เข้ามาด้านในนะฮะ ด้านในก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ เป็นสัญลักษณ์รถมานะครับ แล้วก็ภายในตกแต่งคล้ายๆกันนะครับ จะเป็นโดม แต่ความรู้สึกถ้าเป็นแนวฝรั่งเศสจะหรูกว่านะครับ อันนี้ก็ในส่วนของ Vision List นะครับ อันนี้ตรงนี้ก็เป็นส่วนของบ่อนนะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นส่วนที่เดินขึ้นไปห้างสรรพสินค้านะครับ นี่นะฮะตึกหางมังกร
นี่นะตึกหางมังกรนะคะ เพราะว่าเป็นอะไรนะ
หางหรือหัวแต่กี้นี้เราข้ามสะพานมาเหมือนกับตัวลำตัวมันนะฮะ
เหมือนลำตัวหรือหาง
เหมือนแซลมอนเลย
นี่เราเข้ามาในเมืองกันละ
เข้ามาในเมืองมาเก๊านะคะ
ซึ่งเพราะว่าในเมืองมาเก๊าเนี่ย แต่ละตึกมันจะมีเหมือนกับ มีความหมายของมันนะ ของขลัง มีความหมายมีเล่นการเล่นของฮวงจุ้ยอะไรเงี้ยฮะ
ก็นั่งแท็กซี่มากันนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่
โบสถ์เซนต์ปอลวิหารเซนต์ปอล
โบสถ์เซนต์ปอลนะคะ นี่ก็จะเป็นข้างทางที่มันก็จะมี ร้านค้าขนมอาหารขายนะคะ
บอก ที่นี่จะเป็นแลนด์มาร์คนะครับ
นี่คนก็จะเยอะๆนะคะ
แล้วเดี๋ยวเราต้องไปซื้อทาร์ตไข่ด้วยทาร์ตไข่ที่นี่
<laughs> นี่วอฟเฟิลวอฟเฟิล
วอฟเฟิลไหม
นี่นะคะร้านทาร์ตไข่กับวอฟเฟิลนะคะ มีชานมด้วย
แล้วเรามาถึงบนยอดวิหารเซนต์ปอลนะฮะ เป็นไงสวยไหมฮะ
สวยมาก
คนจะเยอะมากร้อน้มากข้างหลังก็จะเป็นตึกหางมังกรเห็นไหม
ร้อนดีแท นะคะ
หางไปแล้วก็ข้างล่างเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกิน
ใช่ข้างล่างคนเยอะมาก
ร้อนมากปะ
นะคะ เดี๋ยวเรามาซื้อทาร์ตไข่กัน
อากาศที่นี่เขาขึ้นชื่อนะฮะ
ชิ้นละ10 เหรียญเนาะ
ใช่
อันนี้นะคะ โรงแรมเรานะคะเลโก้เกาลูนอีกด้านหนึ่งนะคะ จริงเราไม่ได้มองฝั่งนี้เรามองอีกเอ้ยห้องเรามองอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ห้องไม่แพงนะใช้ได้ แถวนี้ก็มีที่แบบ
สา
สวนสาธารณะแล้วก็ตอนเช้าน่าจะมีอะไรขายอยู่นะ
ธารณะ
มีห้าง South King Center ตอนนี้นะคะเราก็เช็คอินแล้วโรงแรมเรา
มา
Regal Kowloon Hotel นะคะ ติดซิมจิมซาจุยเลย ชั้น 8
800
6 5
60
6 5
เอาใหม่ เลขที่
865
เก่งมาก
<laughs> สอนเลขก็มานะคะ ถึงห้องแล้ว จะบอกว่าใหม่เลยแหละ
ใหม่มาก ว้าว
นี่ โอเคไหมห้องโอเคเปล่า
ใหญ่เลยล่ะ ไปไปไป
โอเคไหม อันนี้นะคะถึงห้องแล้ว
ห้องแล้ว
ห้องเนี้ย แม่จองมาราคา 4,500 บาท สามารถเอาจริงๆนะ จะบอกให้ว่านอนได้4 คน
ใช่
ห้องเนี้ยนอนได้4 คน แต่ไม่มีอาหารเช้านะคะ แล้วก็จะบอกว่าห้องเนี้ยใหญ่ 28 ตารางเมตร แล้วก็ไม่เก่าด้วยนะ ใช้ได้ใช้ได้อยู่นะ นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำโอ้มีอ่างด้วยเธอ มีอ่างอาบน้ำด้วยนี่นะคะ ตอนนี้เราออกมาที่
จิมซาจุยครับ
จิมซาจุยข้างหน้าจิมซาจุยเซ็นเตอร์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินออกไปที่ริมทะเลกัน โอเคโรงแรมเราใกล้มากนะคะเดินไปนิดเดียวก็ถึงแล้ว
ที่เป็นตึก ใช่ เรามาเดินรอบๆข้างๆแล้วเนาะริมแม่น้ำ
ใช่ค่ะ
ก็คนยังเยอะอยู่นะครับ
จากโรงแรมเราอ่ะเดินมาแค่1 นาทีเองนะคะ
อืม
ใกล้มากเลย เพราะว่าแม่เลือกไว้แล้วว่าแบบขออยู่ใกล้ ตรงเนี้ยวิกตอเรียตรงเนี้ยนะคะ
ใช่
ด้านหลัง ตอนนี้เราออกมาจาก
โรงแร
บ้านโซโกแล้วก็มาพักโรงแรมคืนสุดท้ายเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะกลับแล้วนะคะ
ม ใช่
ก็เลยแบบว่าขอมาพักแถวนี้บ้าง
อันนี้ก็จะเป็นย่านสตาร์บัคนะฮะที่
ที่เรามานั่งวันนั้นนะเรามานั่งทำงาน
เรามาทำงาน
หรือว่าใครอยากแบบพักโรงแรมที่เห็นวิวก็ต้องมาเลือก โรงแรมแถวตรงนี้นะคะ มันก็จะมีวิวมองไปได้เลยนะคะ
ใช่ ใช่
ตอนเช้ากะว่าจะตื่นมาวิ่งนะคะ ริมนี้นะ มันดีมาก ตอนที่เราไปอยู่ฝั่งนู้นเมื่อวานอ่ะ ก็แบบ ตึกทั้งนั้นเลยอ่ะ เข้าใจเลย ตึกสูงแบบตลอดอ่ะ ตรงนี้ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะรอยฝ่ามือของนักแสดงต่างๆนะคะเนี่ยแล้วก็จะมีชื่อ ตรงนี้ด้วยนะอันนี้ไม่ชัด เสียดายวันนี้เรามาดูซิมโฟนีไม่ทันนะคะ เพราะว่าเรากลับมาไม่ทันไม่เป็นไร สวัสดีตอนเช้านะคะ เรามาหาข้าวกินกันนะ ได้ร้านข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้กัน เรากินข้าวเช้าเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็
เรากำลังเดินสกายวอล์ก
ใช่บนนี้จะเป็นสกายวอล์คขึ้นมาด้านหลังจะเป็นลิฟต์นะคะ แล้วเราก็จะเดินมาเรื่อยๆ แล้วเราก็จะเจอนี่ตรงนี้เลย
ค่อนข้าง
วิกตอเรียฮาร์เบอร์นะคะ แล้วก็สามารถเดินได้แบบยาวๆไปอะนะคะ มีลิฟต์มีอะไร สบายมาก ก็คืออยู่ในย่านจิมซาจุยนี่แหละ